สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็ลงหน้างานตรงนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ รถนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ยัง ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นนัดหมายวันพรุ่งนี้ นะครับ หมายถึงรถที่จะมา นำเสาเข็ม ลงพื้นนะครับ เป็นเจาะนะครับรถเจาะ วันนี้นายช่างก็ทำ เกี่ยวกับเหล็กนะครับเหล็ก ต่อหม้อ นะครับเหล็กที่จะต่อจากเสาเข็มขึ้นมานะครับ เหล็กก็ตรงนี้ครับเหล็ก จะเป็นเหล็ก DB 12นะครับ DB 12 SE 40นะครับ แล้วก็ RB 9นะครับเหล็กกลม ที่2ขนาด ก็มาดูอุปกรณ์เชื่อม อุปกรณ์ที่ทำก็จะมี ตัวตัดเหล็กนะครับ ก็ตัวนี้ ก็มีตัวที่ทำเสร็จแล้วก็มีนะครับ ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6ประมาณ6นะครับวันนี้ก็น่าจะ ได้ประมาณนี้ครับ ก็โครงการนี้ก็ เป็นวันที่6แล้วนะครับ ก็ยังไงก็เราจะรายงานไปทุกวันนะครับ จะได้รู้ว่าการที่ คนที่สนใจที่จะสร้างแบบนี้นะครับ จะทำยังไงต่อจะได้ดูได้ว่า วันที่1ทำอะไร สัปดาห์ที่1ได้อะไร เดือนที่1ได้อะไรนะครับ จนครบ กี่เดือนถึงจะแล้วเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับเก็บครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณครับ